ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองในบริบทที่ท้าทาย กับโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง ที่ สอง ปีของคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง และชีวิตนักเรียนนับร้อยตลอดไป เพราะเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเด็กไทยทุกคนจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้พวกเขาสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตนเอง เราจึงมุ่งมั่นขจัดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาออกจากประเทศไทย ผ่านการสร้างเครือข่ายผู้นำที่จะเข้าไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในห้องเรียน โรงเรียน และในภาคส่วนต่างๆของสังคมในระยะยาว เราสรรหาคัดเลือกและพัฒนาบุคลากรที่มีศักยภาพ เพื่อไปเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนที่มีบริบทท้าทาย และทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับชุมชนเป็นเวลา สอง ปี โดยเป็นรูปแบบการทำงานเต็มเวลา พร้อมค่าตอบแทน คุณจะได้สอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นผ่าน สาม วิชาหลัก คือ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ วิชาใดวิชาหนึ่ง พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนนับร้อย คุณจะถูกจัดสรรให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนเครือข่าย จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งจากทั่วประเทศตามความเหมาะสม ซึ่งตอบสนองความต้องการของโรงเรียน ชุมชนรอบข้าง และเด็กนักเรียน คุณจะต้องผ่านกระบวนการคัดเลือก สาม ขั้นตอนก่อนเข้าร่วมโครงการ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การกรอกใบสมัคร ใบสมัครคือโอกาสแรกของเราที่จะทำความรู้จักคุณในด้านประสบการณ์ความเป็นผู้นำ แรงบันดาลใจ และเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการ รวมถึงประสบการณ์ความมุ่งมั่นในระยะยาว ขอให้คุณเลือกเรื่องราวที่แสดงให้เห็นศักยภาพของคุณอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เรารู้จักตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้น หากใบสมัครของคุณไม่สมบูรณ์ เจ้าหน้าที่จะติดต่อเพื่อสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพิ่มเติม ขั้นตอนที่ สอง การทดสอบวัดความรู้ออนไลน์ หลังจากใบสมัครของคุณผ่านเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้ทำแบบทดสอบวัดความรู้รายวิชาทางออนไลน์ ซึ่งคุณสามารถเลือกสอบได้ สอง จาก สาม วิชา ได้แก่ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยใช้เวลาสอบวิชาละไม่เกิน สอง ชั่วโมง ขั้นตอนที่ สาม กิจกรรมคัดเลือกรอบสุดท้าย หากคุณสอบผ่านอย่างน้อย หนึ่ง วิชา คุณจะต้องจองวันสำหรับกิจกรรมคัดเลือกรอบสุดท้ายมาล่วงหน้า ขอให้คุณเตรียมตัวในแต่ละกิจกรรมให้พร้อม ในวันดังกล่าว คุณจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้สมัครคนอื่น โดยเริ่มตั้งแต่กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมทดลองสอน เจ็ด นาที กิจกรรมสัมภาษณ์รายบุคคล และทำแบบทดสอบการคิดวิเคราะห์ และแบบทดสอบการตัดสินตามสถานการณ์ คุณจะทราบผลภายใน สาม วันทำการ นับจากวันสุดท้ายของกิจกรรมคัดเลือก จากนั้นคุณจะได้เข้าสู่ช่วงเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมโครงการ หากคุณมีคำถามหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการคัดเลือกเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ที่ selection at teach for thailand dot org สอนเพื่อเขา สอนเพื่อคุณ สอนเพื่อประเทศไทย Teach for Thailand.